เก้าหมู่บ้าน สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ครัวเรือน ขณะนี้เนี่ยเราจะมาขยายเต็มพื้นที่ นะครับ หกร้อยแปดสิบ หมู่บ้านโดยใช้โมเดลที่จะพูดต่อไปใช่ไหมครับ นะครับ เพราะฉะนั้นในที่ผ่านมาเนี่ย ถามว่าประสบความสำเร็จไหมยังไม่ประสบความสำเร็จนะ นะครับ แต่ขณะนี้เนี่ยคณะทำงานอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยที่เรามีต้นแบบอยู่เก้าสิบเก้าหมู่บ้านเนี่ยที่เราทำไปเนี่ยโดยใช้ องค์ความรู้เดิมของสกวเนี่ยก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร แต่ขณะนี้เนี่ยทางมพะเยาเนี่ยได้ไปช่วยกันปรับปรุงในเรื่องของรูปแบบเนี่ยนะครับ ออกมาเนี่ยเพื่อจะขอความเห็นชอบขยายออกไปทั้งหมด หกร้อยแปดสิบ หมู่บ้าน นะครับ ก็คงจะต้องเป็นในในวาระต่อไปเชิญเลยครับ
ก่อนที่จะเป็นวาระที่สี่นะ จะขออนุญาตทางม.พะเยาซึ่งม.พะเยาก็มีการขับเคลื่อนต่อนะคะ ไม่ทราบว่า ทีมงานเลขาสรุปมาหรือเปล่านะคะ เชิญค่ะ
ค่ะเรียนผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะคะสำหรับในส่วนของม.พะเยาที่ได้ร่วมลงพื้นที่นะคะติดตามโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแล้วก็โดยเฉพาะในเรื่องของการจัดทำบัญชีครัวเรือนคล้ายกันนะคะซึ่งเราอาจจะแยกได้เป็นสักสามประเภทนะปัญหาที่เกิดจากตัวผู้จัดทำเองนะคือในเรื่องของการขาดความเข้าใจในวิธีการจัดทำนะคะแล้วก็ในเรื่องของ ความยุ่งยากเราเราเราต้องเข้าใจก่อนว่าอยู่ๆเนี่ยชาวบ้านที่ทำมาหากินในทุกวันไป หาหนาๆลงไปเนี่ยเขาก็เหมือนกับเป็นภาระที่เพิ่มเข้ามาในชีวิตเขาถูกไหมเพราะว่าคือถ้าเขาถ้าถ้าเขาไม่ทำเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตเขาแต่ถ้าเขาทำเนี่ยมันก็เสียเวลามาหนึ่งละแต่ว่าเราจะทำยังไงให้เขาให้เขาทราบว่าถ้าเขาทำแล้วมันจะมีอะไรที่ที่ดีๆเกิดขึ้นเพิ่มเติมในชีวิตเขาบ้างกับการเสียเวลาตรงนี้มันมีประโยชน์อะไรเข้ามานะอันนั้นคือถึงประโยชน์ในการจัดทำบัญชีครัวเรือนอย่างชัดเจนนะคะอันที่สองในเรื่องของตัวของอาจจะเป็นตัว เรียกว่าทีมงานหรือว่าคนที่ดำเนินโครงการที่จะลงไปในพื้นที่ต่างๆนะคะอาจจะด้วยปัญหาหลายๆอย่างอย่างที่เรียนมาเมื่อกี้ว่าด้วยภารกิจงานประจำก็ค่อนข้างเยอะกันเพราะฉะนั้นการการ follow การติดตามที่การอะไรก็ตามในการดำเนินการในระยะยาวสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการติดตามอย่างใกล้ชิดการเข้าไปเป็นที่ปรึกษาหรือการช่วยแก้ไขปัญหาหรือการรับฟัง นะคะมันมันมันจะถูกแก้ไขปัญหาอย่างอย่างทันท่วงทีที่ที่ที่หยิบเรื่องนี้ขึ้นมาพูดเพราะว่าในในแบบที่นำเสนอมาเนี่ยนะคะเป็นแบบที่ได้จาก เราลงไปทำวิจัยร่วมกับชาวบ้านเล่มที่เขาจดเนี่ยปัญหาอย่างหนึ่งคือคือเล่มมันเยอะถูกไหมฮะธกสก็ทำสหกรณ์ก็ทำสกวก็ให้ทำเดี๋ยวมีของตำบลก็มีมาอีกเล่มหนึ่งเพราะฉะนั้นชาวบ้านบอกว่าจะจดไปทำไมตั้งสี่ห้าเล่มนะคะมัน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 เป็นงานที่ค่อนข้างทับซ้อนกันอยู่นะคะเพราะฉะนั้นก็เลยเอาทั้งหมดเนี่ยมากองให้เขาดูแล้วบอกว่าชอบแบบไหน แบบนี้ดียังไงไม่ดียังไงเนี่ยไม่ได้ไม่ไม่ได้ว่าทางอาจารย์มอพยายามคิดเองแต่มาจากชาวบ้านที่เขาร่วมกันปรับกันจากสี่ห้าเล่มที่มันกองกองอยู่แล้วเราถามเขาว่าจะเอาแบบไหนคะเออที่ที่ที่เราแบบว่าจะสะดวกใจจดแล้วมัน เอาเอาแค่เนี้ยรู้เรื่องแล้วนะคะเพราะว่าเราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าตรงนี้เนี่ยจุดเริ่มต้นของ ของการดำเนินโครงการเนี่ยมันเริ่มจากการที่ชาวบ้านว่าถ้าชาวบ้านจดแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นมันจะเป็นอย่างนี้เราจะเอาข้อมูลไปต่อยอดนั้นยอดนี้เราจะลงมาแก้ปัญหาได้ทันท่วงทีเราจะมีข้อมูลเยอะแยะมากมายเราจะรู้ว่าเป็นยังไงเราจะรู้ว่าชาวบ้านต้องการอะไรแต่พอจุดเริ่มต้นไม่เกิดคือชาวบ้านไม่จดไอ้ที่เราโมเดลต่างๆนานาไปจนถึงปลายยอดเนี่ยมันมันไปต่อไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นหันมาจัดทำเพราะหนึ่งเรามั่นใจว่าการจดมีประโยชน์แน่ๆนะเรามั่นใจทุกคนทุกคนทุกคนเห็นพ้องต้องกันว่าการจัดทำบัญชีครัวเรือนมีประโยชน์แน่ๆแต่ประโยชน์ที่เกิดขึ้นอย่างแรกควรจะให้เกิดกับตัวชาวบ้านก่อนนะเราอย่ามองว่าเราจะเอาอะไรจากชาวบ้านเราจะเอาข้อมูลนั้นข้อมูลนี้ได้ แต่ตัวชาวบ้านล่ะนะคะเขาจดแล้วเขาได้อะไรจาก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 แบบจดแบบนั้นนะเพราะฉะนั้น สิ่งสำคัญคือหนึ่งต้องทำให้เขาหันหันกลับมาจดให้ได้ก่อนนะให้เขามองเห็นถึงประโยชน์ในการจัดทำบัญชีก่อนถ้าเรามั่นใจในโครงการนี้นะคะว่าโครงการจัดทำบัญชีครัวเรือนมันจะช่วยเสริมที่ท่านท่านท่านด้วยท่านนั้นที่ฐานมันแข็งหรือยังมันนิ่งหรือยัง format ต่างๆมันมันได้ผลเป็นเป็นเป็นที่เรียบร้อยดีหรือยังนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่ที่เราลงไปคุยกับตัวของชาวบ้านนะก็ทราบถึงปัญหาหลายๆอย่างนะคะจนกระทั่งเราเราเราได้คุยกันแล้วก็ สามเดือนนะคะรู้สึกจะไม่ใช่หกหกเดือนรู้สึกจะมีแค่สามเดือนที่ลงพื้นที่คือ หมู่สิบบ้านถ้ำนะคะหมู่สิบบ้านถ้ำเราต้องโฟกัสกลุ่มเล็กๆก่อนเพราะเราต้องการข้อมูลเชิงลึกนะแล้วเราก็โฟกัสไปที่หมู่บ้านนั้นนะคะ ทีนี้ในในหมู่สิบของบ้านถ้ำเนี่ยก็มีมาร่วมร่วมระดมความคิดเห็นเปิดเวทีแสดงความคิดเห็นหลายหลายครั้งนะคะเราลงไปเป็นนับสิบยี่สิบรอบอะคือว่างๆก็ขับรถไปว่างๆก็ไปดูวันนี้เป็นยังไงบ้างอะไรค่ะเราเราก็ลงลงไปอย่างสม่ำเสมอนะคะจนตกลงกันในเบื้องต้นว่าโอเคเราจะเอาแบบเนี้ยจดบันทึกกันละหลังจากที่เขาหยุดมาตั้งนานก็ถามเขาว่าจะหันกลับมาจดเริ่มเริ่มเข้าใจแล้วอาจจะเป็นผลจากที่จังหวัดลงไปเขาก็เริ่มเข้าใจว่ามันเออมันมันมีประโยชน์นะถามว่ามีประโยชน์ยังไงก็บอกเราก็จะได้รู้ว่าเรารับจ่ายอะไรยังไงก็อ่ะโอเคอันนี้ก็คงคงเป็นเป็นจุดเริ่มต้นที่ที่น่าจะเป็นไปได้นะคะ ก็เลยอ่ะงั้นงั้นมาบันทึกต่อกันไหมเราก็ไม่ชอบแบบไหนเราอยากจดแบบไหนแล้วที่เราดูได้สะดวกก็เอาแบบนั้นก่อนนะคะ ที่ที่ทำแบบนี้เพราะว่าหนึ่งอยากให้เขา เอ่อ เป็นอะไรเป็นการจดบันทึกบัญชีที่เป็นชีวิตประจำวันของเขาที่ไม่ใช่ส่วนเกินหรือส่วนแปลกปลอมที่ต้องพยายามทำกับมันหรือเสียเวลาทำกับมันนะคะก็จัดทำแบบฟอร์มกันออกมาแล้วเราก็ให้เขาบันทึกไปทั้งสิ้นเนี่ยสามเดือนนะคะเพราะว่าระยะเวลาการวิจัยมันมีระยะเวลาสั้นนะคะก็เอาเอาฟอร์มนี้ไปลองทดลองใช้ว่ามันดีไม่ดียังไงนะคะก็สรุปสุดท้ายเขาก็ก็โอเคใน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 ตัวแบบนี้นะคะแต่ว่ามองว่าถ้าบันทึกรับจ่ายบันทึกรับจ่ายบันทึกรับจ่ายแล้วก็ปิดเงียบมันไม่มีการดึงข้อมูลกลับมาใช้ ไม่มีการคือการวิเคราะห์ข้อมูลก็ต้องเริ่มต้นจากชาวบ้านด้วยถ้าเขาไม่ดึงข้อมูลตรงนั้นมาวิเคราะห์ด้วยด้วยตัวเขาเองคือไม่ต้องพูดถึงว่าส่งข้อมูลไปที่ที่เทศบาลตำบลหรือหรือที่ไหนๆว่าจดเพื่อส่งหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันมันไม่มีการนำข้อมูลกลับมาวิเคราะห์เราก็เลยออกแบบกระบวนการจัดทำบัญชีครัวเรือนขึ้นมาอีกขั้นตอนข้อมูลทั้งหมดนะเพื่อให้มองเห็นภาพเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นในแต่ละวันแล้วในภาพรวมของหนึ่งเดือนนะคะอันนี้คือคือฟอร์มที่ที่ทำขึ้นมาอาจจะเลยไปในอีกวาระหนึ่งไปแล้วนะคะตัวตัวเรื่องปัญหาแต่พอดีว่าพูดถึงเรื่องของของแบบฟอร์มก็เลยเล่าที่มาที่ลงความคิดเห็นร่วมกันกับกับชาวบ้านนะคะซึ่งเขาทำออกมาแล้วก็ผลสรุปก็คือเขาเขาก็ทำอย่างอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็เรามีการ มีแบบสอบถามตอนปิดโครงการว่าคิดเห็นยังไงกับรูปแบบฟอร์มนี้การจัดทำบัญชีครัวเรือนจะทำต่อหรือไม่ทำต่อซึ่งในหมู่สิบบ้านถ้ำในยี่สิบห้าคนนั้นก็ ลงไปให้เขาหลังจากที่เราเสร็จสิ้นเมื่อเดือน มกราที่ผ่านมานะคะก็จะมีเล่มนี้ทีนี้จะเป็นทั้งปีก็จะส่งไปให้เขาแล้วเราก็ถึงแม้จะจบโครงการวิจัยเราก็จะยังคงตามลงไปเรื่อยๆซึ่งอาจจะไปสอดคล้องกับทางจังหวัดที่จะลงเพราะว่ามีมีโครงการนี้เกิดขึ้นพอดีแต่ว่าอย่างที่บอกว่าข้อจำกัดมันก็คือว่าเราทำงานวิจัยในในเฉพาะในโฟกัสกลุ่มในส่วนของหมู่สิบบ้านถ้ำเท่านั้นนะคะยังยังยังไม่ได้ขยายออกไป
ทีนี้ ผมขอย้อนนิดนึงในแบบที่สามเรื่องเกี่ยวกับ ผลการดำเนินงานผมมีข้อสงสัยอย่างนี้นะครับว่า ต้นแบบที่เราดำเนินโครงการ ABC เนี่ยที่ว่า เก้าสิบเก้า หมู่บ้านนำร่อง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนทั้งหมดเนี่ยนะครับผมผมอยากทราบว่าที่ไปที่มาของนะครับเพราะว่า ในกระบวนการพัฒนาปัจจุบันนี้มีบุคคล หลายๆประเภทที่อยู่ในชุมชนอย่างเช่นว่า บางคนต้องการหาทางออกนะครับแต่บางคนก็ก็แบมือจริงๆแล้วเป็นสภาพที่เกิดขึ้นในในชุมชนเรื่องจริงเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้น่าน่าจะชัดเจนว่าถ้าเราจะขยายนะครับในในวันที่สี่เนี่ย ไปอีกแปด หกเขามาด้วยใจหรือเปล่าประเด็นที่หนึ่งนะครับ อีกอันหนึ่งที่ผมเห็นตัวชี้วัด มันไม่ใช่ตัวชี้วัดเป็นตัวประเมินผลโครงการ แต่เราไม่ได้มีตัวชี้วัดว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ยนะครับมันเข้าข่ายที่จะมีความสุขหรือยัง ตรงนั้นเป็นประเด็นสำคัญเพราะเป้าหมายของทางของการทำโครงการ ABC ผมเข้าใจว่า
สุดท้ายว่าทั้งหมดเนี่ยแต่ละวันเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับไม่ต้องเป็นแบ่งเป็นหน้าครับผมมีความคิดเห็นแค่นี้ครับ
ครับขอบคุณครับ มา ไม่มาเดี๋ยวนะครับ
ขออนุญาตครับเมื่อเมื่อสักครู่ท่านเพ็ญศรีโทรศัพท์มา บังเอิญท่านเป็นรองนายกอบตอ่างทองแล้วก็ท่านได้รับมอบจากท่านนายกให้เข้าประชุมครับไม่ไม่สามารถมาได้
บอกไม่ ไม่ไม่เป็นไรฮะคือคืออย่างนี้ผมผมอยากเนี่ย นะครับแล้วเดี๋ยวจะได้ตอบทีเดียวทางฝ่ายเลขาจะได้สรุปตอบกับทางอาจารย์เนี่ยนะครับนี่นี่คือปัญหาที่เจออยู่ที่พบกันอยู่นะครับที่เราจะเดินต่อไปเนี่ยคือสิ่งที่เราจะเดินต่อไปนะครับ ไม่ไม่มีท่านใดแล้วนะครับมีท่านอื่นไหมครับที่จะจะเพิ่มเติมเชิญเลยครับประเด็นที่สอบถามกับ
ค่ะก็ในในเรื่องว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะจริงๆแล้วเนี่ยกระทรวงเนี่ยเขาแค่ต้องการแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะครัวเรือนที่นำร่องของแต่ละจังหวัดนะคะอย่างพะเยาเนี่ยเก้าอำเภอ
วัตถุประสงค์และเป้าหมาย ดูจากปัญหาอุปสรรคที่ทาง จังหวัดได้นำเสนอแล้วว่า นะครับปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นที่ว่ายังไม่ถึงขนาดเป็นปัญหา มีประการที่หนึ่งก็คือแบบ แบบตามที่หลายท่านบอกว่า แบบสำรวจข้อมูลนะครับ มันยุ่งยากนะครับทำให้ นะครับคราวนี้เราจะทำอย่างไรนี่ทำให้แบบนี้ง่ายเกิดการสนใจไปวางปุ๊บเขาอยากจะหยิบปั๊บใช้ให้ได้ตรงนี้มันคิดยากครับ พอเห็นแบบปุ๊บอยากจะหยิบมากรอกเลยทำตรงนี้นะครับ ใครจะเป็นคนสร้างนี้ตรงนี้เป็นทิ้งเขาเรียกทิ้งปริศนาให้ที่ประชุมเราต้องช่วยกันคิดนะครับ อุปสรรคประการที่สองก็คือตัวประชาชน ผมบอกว่าผมมีความคิดว่าจะทำอย่างไรจปฐเป็นข้อมูลที่ต้องสำรวจทุกปี นะครับทุกท่านทุกส่วนราชการผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดรู้จักข้อมูลจปฐหรือข้อมูล ครัวเรือนทั้งหลายทั้งหมดนะครับปรากฏว่าทำเหมือนกันนะครับไปมีการสำรวจทุกปีแต่มันก็มีปัญหาทุกปีนะครับคราวนี้เราจะทำอย่างไรให้เกิดการ ประชาชนได้เห็นแบบอยากจะทำและทำอย่างต่อเนื่องแล้วใครจะเป็นผู้ทำเหมือนท่านผู้แทนบอกว่า นะครับ ใครจะเป็นผู้ทำให้
เป็นที่มาของ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนแบบแบบที่มันละเอียดมากๆเนี่ยมันเนื่องมาจากถ้าถ้าตัวเกษตรกรเองหรือตัวชุมชนเองนะครับไม่สามารถแยกได้ด้วยตัวเองก็จะไม่สร้างความตระหนักในระดับชุมชนแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นผมเห็นด้วยในการปรับแบบนะครับเรื่องแรกนะครับเรื่องที่สองเนี่ย ผมคิดว่าในแนวทางการทำงานของ เอ่อของพัฒนาการจังหวัดเนี่ยค่อนข้างเหมาะสมแล้วนะครับแต่ว่าควรจะคำนึงถึงอย่างที่ท่านอาจารย์สุนทรีพูดนะครับอย่างแรกก็คือรอบรอบของการผลิตหรือรอบของการวงจรค่าใช้จ่ายของของชุมชนนะครับไม่งั้นก็คงจะไม่เห็นการวางแผนพัฒนาหมู่บ้านหรือพัฒนาตำบลนะครับแล้วคิดเป็น เค พี ไอ ของเราก็คือนำข้อมูลไปใช้ในการวางแผนแก้ไขปัญหาไม่น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของหมู่บ้านทั้งหมดอันนี้ผมเห็นด้วยนะครับคิดว่าเป็น เค พี ไอ ที่ดีด้วยนะครับแต่ผมอยากให้เพิ่มอีกจุดหนึ่งก็คือถ้าเราสามารถนะครับเอาข้อมูลตรงนี้มาประกอบการตัดสินใจมันระดับนี้นะครับถ้ามันเกิดเกิดจากโครงการอะไรก็แล้วแต่มันสามารถไปลดระดับหนี้สินของภาคครัวเรือนที่เราเก็บข้อมูลได้ในในรอบปีถัดไปนะครับก็จะเป็นผลงานของของพัฒนาการจังหวัดด้วยนะครับอันนี้ก็อยากให้เก็บเพิ่มเพราะว่ามันมันไม่ได้ไม่ได้เสียเวลาอะไรมากมายครับสองส่วน
พอไม่เอาไปใช้ต่อเนี่ย นะครับท่านท้องถิ่นจังหวัด ท่านต้องขอรบกวนท่านท้องถิ่นจังหวัดว่าอบทต้องให้ความสำคัญกับ แผนชุมชนแผนหมู่บ้านชุมชนเป็นหลักด้วยนะครับไม่งั้นคือชาวบ้านพอ นั่นมาแล้วที่คาดหวังว่าจะต้องได้รับการสนองตอบอย่างทันทีทันใดไม่อย่างนั้นใจร้อนนะครับแล้วบางบางบาง
นะครับจริงๆแล้วผมคิดว่าของสกว กับของที่ท่านท่านอาจารย์นำเสนอเกี่ยวกับบัญชีและรายจ่ายพวกนี้ ผมขอเสริมนี้ได้ไหมว่าการที่จะมีคือผมใช้มาก่อน รายรับเนี่ยให้แยกเป็นรายรับที่เป็นตัวเงินและไม่เป็นตัวเงินนะครับ แล้วก็รายจ่ายเนี่ยให้แยกที่ทั้งเป็นตัวเพียงมาจับ นะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาจับปุ๊บเนี่ยมันมันจะ มันจะเหมือนกับว่าเราจ่ายเนี่ยจ่ายเฉพาะเงิน เรารับรับเฉพาะเงินถูกไหมครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยในกระบวนการของชุมชนเนี่ยเขามีรายรับที่ไม่เป็นตัวเงินก็มีแล้วราย
ค่าอะไรบ้างจ่ายเป็นค่าอะไรบ้างนะคะส่วนถ้าในขั้นตอนของการวิเคราะห์เนี่ยนอกจากการวิเคราะห์โดยที่ได้จากแบบนี้แล้วเนี่ยสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็คือการลงไปพูดคุยหรือการสัมภาษณ์ว่า ค่าที่ใส่ตรงนี้ค่าอาหารมันมันมีรายละเอียดเป็นยังไงนะส่วนใหญ่ซื้อหรือส่วนใหญ่ปลูกเองนะคะหรือจากการที่เราลงไปพูดคุยเก็บข้อมูลจริงๆกับกับกับชาวบ้านนั่นคือหน้าที่ของทีมที่จะต้องเซตขึ้นมานะคะไม่ใช่ว่าส่งแบบไปเก็บกลับมาเอาตัวเลขมานั่งดูดูเคาะเคาะเคาะจบแต่รายละเอียด detail ที่มันเป็นที่เราเรียกว่าเชิงคุณภาพอันนี้มันเป็นปริมาณถูกไหมคะกี่บาทกี่สตางค์แต่ในเชิงคุณภาพเชิงวิถีชีวิตนะคะมันเอาเข้ามาลงสัมภาษณ์จริงๆนะคะทำไปสัก ระยะหนึ่งอย่างที่บอกว่าแบบนี้มันปรับเปลี่ยนไปได้นะคะอยากจะเพิ่มอะไรถ้าเราแน่ใจแล้วว่าปกติมันก็กรอกๆอย่างนี้แหละเขียนมาลงไปชัดๆเลยก็ได้ก็จะได้ไม่ต้องมากรอกอีกแต่ละเดือนแต่ละเดือนนะคะอันนั้นอันนั้นเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแบบในภายหลังแต่ในเบื้องต้นเราพยายามทำให้มัน